สวัสดีจ้า เอฟ ซี มากันอีกแล้วนะคะ เรื่องของหัวเทียนวันนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างหัวเทียนที่ปกติกับหัวเทียนที่บอด เวลาเราดูไฟมันจะแตกต่างกันตรงไหนดูดีๆนะคะ ตอนนี้หัวเทียนที่ปกติไฟมันจะออกไปเขี้ยวหัวเทียนในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะวิ่งวนวิ่งวนเป็นวงกลมรอบแกนทองขาวนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ หัวเทียนที่บอดไฟมันจะออกอย่างไร ไฟมันจะออกตรงไหนนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งอาการนะคะ เรามาสังเกตดูดีๆนะ ไฟมันจะออกบริเวณตรงหัวน็อตนะคะ ดูดีๆ ไฟมันจะออกตรงหัวน็อตนะ ไฟมันไม่ได้ออกตรงปลายนะคะอ่าเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเห็นไหมไฟมันออกตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวแมบแมบอยู่ตอนนี้นะคะ ไฟมันไม่ออกไป ไปเขี้ยวหัวเทียนเลยค่ะ แบบนี้แหละทำให้เราหลงทางนะคะ เพราะว่าบางทีเสียงรบกวนเยอะเราไม่ได้ยินเสียงกระแสไฟนะคะ